The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย True Smart Choice ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับเข้าสู่ The Voice นะครับในรอบ Final นะครับและแน่นอนนะครับรอบนี้นะครับจะมีโชว์พิเศษจากโค้ชของเราทั้ง 4 คนด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้โชว์แรกพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโชว์พิเศษจากคุณไก่และโค้ชก้องสหรัฐค่ะ
เขาสูงล้ำคำฟ้าตระหง่านเหล่าภัยพานคืบคลานเป็นเงา
เหมือนความฝันมาก ความฝันที่เป็นจริงมาก คือไม่เคยได้คาดคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตเนี้ยจะได้มีโอกาสได้ร้องกับคุณก้องสหรัฐ มันมีความสุขที่สุดเลยอ่ะ บอกไม่ถูกเลยค่ะ ทุกๆคนต้องอิจฉา
ผมรู้สึกว่าด้วยวัยของผมกับพี่ไก่ก็คงจะเป็นเรื่อง message ดีๆ ที่จะบอกแฟนๆ The Voice คงไม่ใช่เพลง หวานซึ้งอะไรอ่ะก็คงจะเป็นโชว์ที่แบบ ให้แง่คิดอะไรดีๆ เพลงที่มีความหมายดีๆ ร้องให้กับแฟนๆ The Voice ฟัง ก็เลยเลือกเพลงยิ่งสูงยิ่งหนาวของพี่เต๋อ
เขาสูงล้ำคำฟ้าตระหง่านเหล่าภัยพานคืบคลานเป็นเงา
มันเป็นสัจธรรมที่ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง กับตัวพี่ มันมีทั้งคนที่รักและคนไม่รัก แต่เราก็ต้องก้าวต่อไปทำในสิ่งที่เรารัก ให้ดีที่สุดต่อไป
เรามาโชว์ให้เห็นว่าเรามีนักร้องคุณภาพตรงนี้อยู่ โชว์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าใครก็ได้ ถ้าคุณมีเสียงที่ดี คุณมี talent มีความสามารถในการร้องเพลงมาเลยครับ พี่ไก่ได้ประกาศแล้วว่ามาเลยสำหรับคนที่ร้องเพลงเก่ง ก็อยากจะ ให้คุณผู้ชมทุกท่าน ส่งกำลังใจให้กับ เสียงจริงตัวจริงคนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก่อนตะวัน ลับแนวเหลี่ยมภูผา หมอกจางตาฟ้ารวมกันท้าทาย คุณเขายิ่งใหญ่ ทางเดินห่างลับไกล บุกเดินไป ไม่เคยหวั่น
เขาสูงล้ำคำฟ้าตระหง่านเหล่าภัยพานคืบคลานเป็นเงา ยิ่งสูงยิ่งหนาวยอดเขายังห่าง อยู่บนทางนึกวันนึกพรั่นความหนาว
เปรียบคนเรา เหมือนดังขึ้นภูเขา ฝ่าไปเอาไม้ตัวเราก้าวไกล สูงสูงขึ้นไป ใครจะอยู่ข้างเรา กิเลสยุเยาให้ปีนป่าย
ไรมิตรแท้ถึงแม้ยิ่งใหญ่ ใหญ่เกินไปไม่มีใครเอา ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งเหงายิ่งห่างอยู่บนทางนึกวันนึกพรั่นความหนาว เขาสูงล้ำคำฟ้าตระหง่านเหล่าภัยผ่านคืบคลานเป็นเงายิ่งสูงยิ่งหนาวยอดเขายังห่างอยู่บนทางนึกวันนึกพรั่นความหนาว
โชว์พิเศษจากคุณไก่และโค้ชก้องนะคะ เป็นโชว์ที่อบอุ่นแล้วก็มีความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
โค้ชเจนนิเฟอร์คิมดูแล้วเป็นไงบ้างคะ
คือก็เป็นผู้ชายที่ละสายตาไม่ได้อยู่แล้วนะคนนี้ แล้วแต่ว่าเสียงของพี่ไก่นะคะก็เข้ากันดีมาก แล้วก็เป็นโชว์ที่อบอุ่นแล้วก็ให้แง่คิด ในเชิงปรัชญาชีวิตนะคะ แต่ตอนจบทำไมเหมือนหนังเกาหลี จบโรแมนติกน่าอิจฉามากค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ โค้ชโจยบอยครับ
ชอบเพลงที่เลือกมามากครับผมว่าใครๆได้ฟังแล้วก็น่าจะได้อะไรจากโชว์นี้ เก็บไปเป็นแง่คิดนะครับ เรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึง เสียงทั้งหล่อทั้งสวยขนาดนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ โค้ชสิงโตล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมฟังตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็ ยังไม่เคยฟังสดๆ ทีนี้พอได้มาฟังพี่ไก่ร้องกับพี่ก้องร้องสดๆ ฟังแล้วมันมีพลังมาก มันเหมือนทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจนะฮะถึงจะอยู่สูงแค่ไหนเราก็ต้องสู้ต่อไปให้ได้ สุดยอดมากครับ ฟังตอนเด็กๆจริงๆครับพี่
ขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับและนี่คือโชว์พิเศษนะครับจากโค้ชก้องและคุณไก่ครับ
ครับ
และต่อไปนะคะจะเป็นโชว์พิเศษค่ะ จากคุณนุกและโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
เมื่อไรจะมีใคร ใครสักคนที่เป็น ของเราเมื่อไรจะมีใคร
คือพอผมรู้ว่าผมเข้ารอบใช่ไหมครับแล้วผมก็แบบนึกถึงเพลงคู่เลยครับว่าผมดีใจว่าชีวิตหนึ่งผมก็เคยได้ร้องกับ ป้าคิมครับเจนนิเฟอร์คิมที่นักร้องหลายๆคนในประเทศไทยอยากจะร้อง อยู่บนเวทีเดียวกันครับ
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราที่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา
นุกเป็นเด็กที่เหมือนไอ้แมงมุมเด็กไอ้แมงมุมเนี่ยมันมีใยแมงมุมอยู่ที่ในตัวแต่เวลามันปล่อยออกมาน่ะมันปล่อยออกมั่งไม่ออกมั่งแล้วมันไม่รู้ว่ามันคือไอ้แมงมุมแต่พี่มองปั๊บ ทรงนี้คือทรงไอ้แมงมุมแต่มันยังไม่รู้ว่าวิธีการปล่อยของปล่อยใยแมงมุมปล่อยยังไง
ก็ความพิเศษของเพลงนี้นะครับคือ หลายๆหลายๆคนก็จะได้เห็นมาแล้วครับว่าป้าคิมเวลาร้องเพลงก็จะแบบโชว์พลังเสียงแบบพ่นไฟอะไรอย่างเงี้ยแต่โชว์นี้จะทำให้คนรู้ว่า ป้าคิม ก็มีแนวที่ร้องเพลงอ่อนน้อมเหมือนกันครับเมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเรา
ใครสักคนเนี่ยนะ
คือแต่ทำไมผมทำดีแล้วทำไมเขาถึงไม่ชอบผม ผมก็อยากจะบอกว่าเนี่ยวันนี้ผมจะมาทำให้คุณดูว่าผมทำดีแค่ไหน มูดในเพลงนี้ก็อยากจะให้คนดูจะได้เห็นคือ ความน่ารักของผมกับป้าครับ
ทำตัวตามสบายเหมือนฉันทุกที ไม่มีทุกข์ร้อนอะไร พอดนตรีบรรเลงเพลงที่คุ้นเคย เราเองก็ยังรอ ไป ถึงใครๆไม่เป็นไร สักหน่อย แต่พอมองดูคนที่เขามีใคร แม้ว่าผู้คนจะรายล้อมอยู่ยังเพลอเหงาในใจ
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการ ขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ว่าเมื่อไร เหมือนมันยัง ห่างไกล
ถึงใครๆไม่เป็นไรสักหน่อย แต่พอมองดูคนที่เขามีใคร แม้ว่าผู้คนจะรายล้อมอยู่ยังเพลอเหงาในใจ เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ว่าเมื่อไรเหมือนมันยังห่างไกล ไม่รู้ว่าเมื่อไรเหมือนมันยัง ห่าง ไกล
โชว์พิเศษจากโค้ชเจนนิเฟอร์คิมและคุณนุกนะครับ โอ้โห โค้ชโจยบอยครับ อันนี้หนังอะไรครับ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
แม่ลูกแม่ลูก
นั่งอยู่ข้างๆตั้งนานไม่เคยหอมเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห น่ารักมากครับผม คือผมว่า เป็นการแบบว่าลดสเกลและสื่อสารด้วยอารมณ์ ผมว่าได้ฟังอย่างนี้ เพลงที่ออกมาต่อมาเพลงเดี่ยวต้องเด็ดมากๆ แน่ๆ จะรอดูครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะโค้ชสิงโตล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะกับโชว์เมื่อสักครู่นี้
โอ้ผมดูแล้วผมก็รู้สึกเหงาแทนนะครับ เหมือนเขาเหมือนคนเหงาสองคนมาเจอกันอะ ใช่ไหมคนเหงามาเจอคนเหงา พอสายตาเศร้าๆส่งมาทักทายกัน คือมันดูแล้วมันอินไปกับเพลงที่พี่พยายามสื่อสารออกมาโอ้โหสุดยอดมากเลยนุกทำให้รู้ว่า นุกเป็นคนเหงาได้แบบ จับใจจริงๆสุดยอดมากเลยครับ
ขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับ โค้ชก้องล่ะครับ
มันเป็นเหมือนซีรีส์เกาหลีนะครับที่นางเอกเนี่ยเป็นคนเขียนบทเอง นะครับ ครับ คือ เขียนบทเองเป็นผู้ลงทุนเองนะฮะเป็นผู้จัดเอง ครับตอนหลังเนี่ยพระเอกต้องเข้าไปหอมแก้ม <laughs>
เขา choreographer เขาคิดให้
อ๋อ จริง ๆคุณเจนนิเฟอร์คิมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยใช่ไหมครับ
เขาคิดให้ ไม่เลยโอ้โหดิฉันสาบานได้ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
โอ้โห <laughs> ก็เป็นโชว์ที่น่ารักครับผมก็ยิ้มตั้งแต่แรก ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผมคือตอนแรกผมคิดไว้เขาคงจะต้องโชว์พลังเสียงอะไรกันแบบ โอ้โหต้องดูอะไรแบบว้าวแต่พอออกมาเป็นอะไรอย่างนี้มันก็ดูน่ารักดูแล้วก็ชื่นใจดีครับครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งค่ะ ให้กับคุณนุกและโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ น่ารักมาก
และช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับโชว์พิเศษนะครับของโค้ชสิงโตกับลูกทีมของเขานะครับ คุณเดย์นะครับ แล้วก็โชว์พิเศษจากโค้ชโจยบอยและคุณเบสครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ไปพบความเคลื่อนไหวต่างๆ ค่ะ ที่ V Live by True Smart ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่กับป้าไก่เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เพิ่งโชว์เสร็จเลยโชว์กับพี่ก้องเป็นไงครับ
ค่ะความฝันเป็นจริงแล้วค่ะ
ความฝันเป็นจริงแล้วนะครับ สาวๆอิจฉากันใหญ่นะครับเป็นไงมีอะไรอยากจะบอกกับสาวๆที่อยู่ทางบ้านบ้าง
ไม่เป็นไรนะป้าทำแทนแล้ว
ครับผมป้าทำแทนเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเหลืออีก2คน เป็นยังไงบ้างเบสเดี๋ยวจะโชว์อะไรโชว์คู่กับโค้ชครับ
วันนี้มาแบบซิ่งๆครับ
ซิ่ง ซิ่งซิ่งเพลงเร็ว
แรปด้วย
แรปด้วยฮะเบสจะแรปเองครับ
ให้เฮียแรปครับ
ครับผมโตโยนหน้าที่ให้เฮียนะครับผมตัวเองนี่จะมาซิ่งซิ่งนะครับอ่ะคราวนี้มาถึงเดย์บ้างครับเดย์เดี๋ยวจะโชว์อะไรกับโค้ชสิงโตครับ
วันนี้ผมตั้งใจมาทำความฝันของพี่สิงโตให้สำเร็จครับผมต้องลองดูฮะ
เดี๋ยวครับนี่คือรายการ The Voice ครับไม่ใช่รายการฝันที่เป็นจริงนะครับคือจะทำความฝันของพี่สิงโตทำไมครับไม่ใช่ของเราครับ
ต้องลองดูครับผมเซอร์ไพรส์ครับ
อ๋อมีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวรอดูว่าโชว์คู่กับโค้ชอีก2คนจะเป็นยังไงตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับ The Voice Final ครับผม